สวัสดีจ้าแม่กาย
ไปแล้วติผัวเมียคู่นั้นไปแล้วบ่มาบอกกับข่อยอยู่นะว่าบ่ไปง่ายดอกว่า
<laughs>
เอาพ่อกับเมียเขาเบิกทรัพย์
โอ้ ไปเมื่อวานนี่
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ว่าบ่ไป
เออ
เขายังไม่ไป
ชวนแม่กายไปเที่ยวนำบ่แม่
ว่าชวนไปนำอยู่หั้นบ่ไป
อืม
ก็สิว่าบ่ไปบ่มีผู้อยู่เรือนบ้านปะเก้ามันนั่งของเสียหลายอยู่เด้อ
เออ
ขโมยแฮ่งหลาย
จ้า
นี่ว่าบ้านป้ากา
แม่นนี่ล่ะบ้านปะเก้าบ้านปะเก้าคักๆน่ะ
อืม
บ้านขี้ขโมยคักๆล่ะเนาะ
บอก คือว่าฝันคักแท้
ก็ว่าอั่นนำหาแม่อยู่
เออ
บ้านป้าเก้าว่าซั้นเพิ่นว่า
นำมาจนบ้าน
พ่อมันบ่
นำมาจนพ้อถามนำทางมา
แถวใกล้ๆนี่เขาสิบ่เบิ่งนำบ่แถวใกล้ๆก็สิบ่เบิ่งเรือนเบิ่งชาน
โอ้บ้านเรา มันไปเอาแต่ซุมหลังซุมคนบ่อยู่เพิ่นไปเอางัดเอาแอร์เอาหยังเขาเจ้าไปเบิดมันสิเหลือ
เนาะเรือนใกล้ๆ
จ้า
เรือนหลังติดทางเห็นบ่น่ะตรงข้ามกับร้านโชคดีน่ะ
เราอยู่จั่งซี้
อืม
มันเอาไปเบิดแต่เป็นแอร์เป็นหยังยกของเพิ่น
โอ๊ยขี้ขโมยคือขโมยคักแท้ <chuckles>
เพิ่นมีกล้องวงจรร้านโชคดีเปิดเบิ่งซื่อก็เลยเห็นเบิดซื่อ
อืม จ้า
บ้านนี้ล่ะมันมาบ้านนี้ล่ะเอาไปเขาจับไปติดคุกแล้วล่ะวะ
อืม ก็เลยปะเรือนบ่ได้แม่นบ่แม่
อืมก็เลยบ่อยากปะเรือน
อืม
เรือนหลังนี้เพิ่นก็บ่อยู่คือกัน
คันสิไปหลายมื้อก็เป็นห่วงเรือนเนาะ
แม่นคันไปหลายมื้อแล้วก็บ่อยากไปนำเดะเนาะ
อืม
บ่แม่นว่าบ่อยากไปเดะมันไปหลายมื้อแล้วก็บ่อยากไปเดะ
จ้า
ห่วงบ้านห่วงช่อง
ห่วงบ้านห่วงช่องเนาะ ห่าของเสียมาก็จับผู้ใดดมบ่ได้
อืม
อืมคือบ่ซื้อนำเพิ่นเลขลาวคือบอกอยู่มื้อไปวัดสิริพรน่ะ
เออ เลขลาวแม่คือแม่นแท้มื้อนั้นไปเสี่ยงเซียมซีน่ะ
นึกว่าเป็นบ้านะว่าผีบ้าซาผีบ้าบ่ได้เด้อก็ยัง
แต่ว่าตกลงมาก็ตกตรงเลขล็อกแม่พอดีเลย
มาหั้นเขาก็มาถามแม่แม่เลขลาวแล้วก็เลยเขาว่าซื้อลองเบิ่งเด้อสี่สองว่าซั่นดอก
อืม
มื้อใดมื้อนี้บ่
แม่นเลขตำลาวมื้อนี้บอกเขาไปว่าเขาซื้อสี่สองลองเบิ่งแล้วห่ามันเข้าซั่นดอก
ข้ามโขงติ
จั่งใดยังค่อยว่าไปตำสองหก
อืมงวดที่
อืม
เป็นบ้าเนาะ
แล้วน่ะสองหก บ่บ้าแหล้ว
อันยายสิริพรได้เฉย
<chuckles>
เออ
อะ
แม่สิริพรได้หลายบ่แม่
จักเพิ่นได้หลายปานใดบ่เพิ่นบ่บอกเราดอกว่าได้เท่าใดเท่าใด
อ
อืม
ื
ส่วนมากก็ได้
ม
มื้อนี้มีไปนี่
มื้อนี้ปล่อยเขาไปบอกเขาไปแล้วสี่สองสองสี่ก็ยังว่าเลขตำลาว
อืม ผู้ใดสิไปตำลาวสี่
สี่สองสองสี่
แม่น
สอง
บอกเขาไปแล้วเมื่อคืนโทรมาถามอีกก็ว่าเก้าเก้าก็ว่าอั่นอั่นเก้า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 สามเมื่อคืนว่าเก้าเก้าสามที่แรกว่าสิบ่บอกดอกนั่งอยู่ซื่อก็เลยเออออกไปแต่สูซั่นดอกเชื่อแล้วเด้อเก้าเก้าสามเลขลาวซั่นดอกเลขตำลาวซั่นดอก
มื้อคืน ตำลาวมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะแม่เนาะ
แม่นวันศุกร์มื้อนี้เลขออกมื้อนี้ ก็เลยบอกเขามันไปซื้อสี่สองสองสี่ไว้
อืมตัว
หามันเฟิน
ตัวนี้ฝันบ่จ้ะแม่
บ่ฝันแล้วเว้าคิดว่าสิเว้าคิดเว้าก็เว้าไปซื่อๆนี่ล่ะ
อื
บ่ฝันบ่เฟินดอก
ม แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์นั่นยังบ่มาเนาะ
เกี่ยวกันน้ำมนต์ก็ถ้ารอวันที่สามสิบเอ็ดพุ่นล่ะคิดว่าที่สามสิบเอ็ดต้องมาแน่นอน
มื้อนี้ไปข้ามโขงก่อนซั้น
แม่มื้อนี้ไปข้ามโขงสองสองสี่สี่สองเสื้อรถเลยข้ามโขง
จ้า
กับอันให้เข้าไปเมื่อคืนกับอันเก้าเก้าสามบอกให้มันอิหยังล่ะ
เก้าเก้าสามกับสี่สอง
แม่นให้เข้าไปเมื่อคืน
อืม
อื
แต่ว่าเมื่อวานไปบอกเขาอยู่ธนาคารมันออกอันสองหกมันบ่ฟัดซะเขาก็ได้เฉยธนาคาร
ม
เออ
เป็นบ้าปากเนาะ
มันเป็นบ้าปากเนาะ
เออเป็นบ้าเว้า
หลุดปากยามใดออกยามนั้นตัว
<chuckles>
เออคันหลุดปากจั่งใดมันออกโลด
นี้ อืมเป็นคนปากนี่เคล็ดอีหลีเนาะแม่ปากศักดิ์สิทธิ์
อืม ปากศักดิ์สิทธิ์
อืม
บอกลูกถูกรางวัลที่หนึ่งแหน่เด้อ <laughs> ให้เจ๊ดำถูกรางวัลที่หนึ่งแหน่
แต่บอกบ่เล่นๆซื่อๆก็ออกบ่เล่นซื่อก็ไปออกอีหลี
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่บ่ได้มาเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะ
เด้อ
บ่รางวัล
<laughs>
<laughs>
ที่หนึ่งก็สิมาอยู่นี่ดอกหนึ่งอันก็สิก็สิมาศูนย์สองเก้านั่นรางวัลที่หนึ่ง
อือฮึ
โอ
ตำลาวนี่ตำลาวเราเข้าจักงวดแล้วแม่
้
ตำลาวมันเข้าหาสี่งวดเมื่อวานนี่บ่
เออ
อืม
หลุดงวดหนึ่งเดะเนาะถ้าจำได้แม่นบ่
แม่นหลุดงวดเดียว
สี่งวดหลุดหนึ่ง
อืม เอามื้อนี้ไปตำลาว
แม่นมื้อนี้มันก็สิบ่หลุดดอกมันสิเข้าสี่สองน่ะบ่เข้าสี่สองก็เข้า
สองสี่ล่ะติแม่
อืม แม่น
สองสี่สี่สองไปตำลาวกับเก้าเก้า
แม่นให้เขาเจ้าไปเก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
อืมเดี๋ยวให้บ่าวเลาจดก่อน
เลขตำลาว
อืม
ลงพิมพ์พิมพ์ออกมาแหน่ฝันว่าจั่งใดต่อบ่แม่
บ่ได้ฝันหยังว่าฝันว่าแต่พญายเนียงเราไปหาร้องเพลงอยู่ทั่วทีปทั่วแดนแล้วเมื่อคืนนี่
เออ
จ้า
หูเมียขึ้นมาเซาหาเลาเลาแล้วไปในอยู่ในห้องน้ำพู้นบ่เห็นฮอดเลา
อืมบ่เห็นติ
ก็เลยย่างหาว่าเสียงหมาเห่าเลาย่างเป็นบ้าหนีเลาเคยเป็นบ้าเดะ
มื้อนี้ก็ตำลาวไปก่อน เอาตำลาวไปก่อนเนาะแม่
แม่น แม่นเลขอันอันเราก็รอเบิ่งวันที่นี่ล่ะจั่งสิมา
ขันน้ำมนต์วันที่สามสิบแม่นบ่จ้ะ
มาก็ แม่น ก็มาเหมือนเดิมสามสิบสามสิบเอ็ดพู้นล่ะ
อื
สามสิบเอ็ดส่ำนี้ล่ะมันสิมาส่ำนี้ล่ะ
ม
อืม
ส่ำนี้ล่ะขันน้ำมนต์ส่ำนี้ล่ะรอเบิ่งซะก่อนว่ามันสิมาตรงกับเลขตัวนี้บ่นี่
จ้า
ขันน้ำมนต์นี่ผู้ใดจับเป็นจับนั่นก็เข้าอยู่เดะเนาะแม่
แม่น ให้พระเยซูนั่นล่ะจับ
อืมแล้วพ่อใหญ่โสเลาจับแม่นอยู่เดะเนาะ
แต่ว่าเจ้าของผู้ขันน้ำมนต์เขาบ่ซื้อดอกเขาก็ปล่อยให้เราซื้อจั่งซี้ล่ะ
อืม อืม
จ้า
เขาก็ปล่อยให้คนซื้อคือจั่งเราปล่อยจั่งซี้ล่ะวันนี้ที่แปดโทรมาถามแต่เช้าเพิ่นตำลาวก็ได้
อืม
อืม ก็เข้าซุงวดเนาะ เอฟ ซี เลยโทรตามเนาะแม่
อืมก็เลยบอกเขาเจ้าเป็นบ้าบอกก็ซื่อดอกบ่ได้ว่าตั้งใจบอกเขาดอก
จ้า ว่าซั้นมื้อนี้ได้ของแถมได้ตำลาวไปพร้อมเนาะ
เออได้แต่ตำลาวตามเขาเรียกกันได้มันก็บ่มีดอกมันรอมึงแต่ว่าขันน้ำมนต์อย่างเดียว
จ้า
โค้งสุดท้ายคือมื้อนั้น
เอา เอฟ ซี ก็รอพิมพ์รอไว้เด้อค่ะพี่น้อง
เมื่อวานช่วงนั้นก็เจ้าไปพุ่นไหมไปของเฮาไปนะซุ่มทีมใหญ่ๆ
ไปไสโอ้ต้นโพธิ์พุ่นน่ะ
แม่นเขาเจ้าไปต้นโพ
อืม แม่ไปต้นโพธิ์นั่นส่องเห็นเลขตัวใดแม่
เห็นเด็กเขาเก่า
โอ
เห็นตัวเก่า
้
วัดเสียงเชียงซี่ก็ได้ตัวเก่า
อืม
พ่อโส อั่น มื้อนั้นเสี่ยงเซียมซีก็ได้ตัวนี้เนาะ
พระเยซูก็ได้ตัวเก่า
จั่งว่าป๊าด เพิ่นเน้นย้ำให้คักแน่
เรามาเน้นให้เราเด้เงินเราก็เอามาส่งแล้วเด้เรามาส่งแล้วเราก็ไปนะ
จ้า อืม
พะยายเรามาส่งแล้วเราไปถ่าแล้วนะ
พ่อใหญ่ อั่น เลาไปท่าอยู่กองสลากแล้วบ่แม่
แม่นมันวันพระปกติเราเบิ่งมาแลงนี่วันศีลศีลดับแม่นบ่แม่
ไปหมุนให้เขาเนาะ
อยากนอนแล้วเดะนี่
จ้า
<laughs>
สิเห็นเราบ่มาแลง
เออ
เราสิมาย้ำให้เราบ่รอรอเบิ่ง
อืม
โอ
มื้อนี้ศีลศีลดับ้
ว่ามื้ออื่น
ศีลดับ
บ่แม่
ดับ
ศีลดับ
ดับบ่
คักๆเลยล่ะ
แม่น
ดับบ่
ดับ
ดับคักๆก็สิบห้าค่ำแม่นบ่
ดับคักคัก อืม
อืม
เอามาแลงสิ
ดับ
ศีลดับสิบห้าค่ำ
สิขอเราอยู่มื้อแลงว่าสิว่าจั่งใด
อืม
จ้า
ว่าสิมาบ่
มานั่งแล้วสิอยากนอนให้เดะบาด
อ๋อเมื่อวานนี่อยากนั่งไปนั่งมาก็สิหลับแต่ว่าไปนอนแท้ๆก็บ่หลับ
อยากนอนแน่แน่มึนตาแล้ว เออ อันนี้มันสิดับเลยแหล้ว
อืม
บ่อยากนอนแท้แท้ มันรอแต่น้อยป๊อกหลับเลย
นอนแท้แท้ก็บ่หลับ <chuckles>
ว่านพญาเนียงโทรศัพท์ก็คามือตลอด
<laughs>
นอนอยู่เปีย
หลับเลย
โทรศัพท์สิหลุดมือแตกเด้เนียงเลยซื้อมาใหม่มันสิแตกเด้โทรศัพท์ซั่นน่ะ
ค่ะ จั่งซั้นแม่ อั่น ยกให้หนูเบิ่งแหน่ เอาเอาตัวเก่าไปก่อน
พาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เด้เนี่ยเอาเลขลาวไปก่อนเด้อพี่น้องอยู่ไสล่ะเลขลาว
เดี๋ยวเอาเลขไทยก่อนแม่
เลขไทยติเนาะ
<chuckles>
จ้า เลขไทยย้ำเลขไทย
เออ
อ๋อเลขไทยนี่ล่ะตัวเก่านี่ล่ะถ้ารอเบิ่งแต่ขันน้ำมนต์อย่างเดียวโค้งสุดท้ายคือเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดที่หนึ่งมันมันมื้อเลขออก
ก่อน มื้อวันที่สามสิบ
เออ
ตัวเก่าศูนย์สองเก้าคันหาซื้อได้ซื้อโลดแม่นบ่แม่
แม่น แม่นหาซื้อได้ก็ซื้อเอาแต่ว่าคืนหลายหลายเขาเจ้าก็โทรมาก็ว่าคืนหลายคืนก็สิจั่งใดเนาะ
อืม
อืม
คันคืนก็แล้วแต่ดวงคันบ่คันมันออกอีหลีก็บ่ได้แล้วแม่นบ่ล่ะ
มันก็อยู่กับดวง อืม
อืม
จ้า
วันหนึ่งว่าซื้อแต่ต่องวดแล้วเดะบ่น่าจะไปคืนเขาเดะเจ้ามือ
เป็นแนวทางนะคะ
อ๋อ มันย้านเนาะ
บ่น่าจะคืนเขาเดะ
ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
อ๋อมันย้าน
เขาก็ซื้อแต่ต่องวดแล้วแหมแต่วันที่นั่นมาพู้นแหม
วิจารณญาณในการรับชม
โอ๊ยมันหลายเนาะ
อืม
มันบ่มีเงินติบาด มันซื้อเอาเองเนาะ
มันไปซื้อไปต่องวดแล้วบ่น่าจะไปเอาของเขาถิ้มเดะ
เจ้ามือเขาซื้อเอาเองเนาะเข้าใจบ่
ค่ะ ต่องวดตัวนี้ล่ะเนาะ
บ่น่าจะบ่น่าจะไปเอาของเขาเอานั่นเดะ
เจ้ามือเขาซื้อเอาเอง
เจ้ามือก็ได้ชั่วคักเนาะ
ค่ะ
เชื่อ <chuckles> แต่ว่าเขา
อันนี้มันคือ
ย้าน
เสียอยู่
บ่หมุน
หยังบ่ย้านย้านส่ำนี้ก็ย้านหลายก็เซาขายโลด
เออ <chuckles>
อืม เป็นไงว่าหมุนอันนี้ไปนะคือหมุนบ่ออก
ย้านแม่กายหั้นแหล้วเนาะ อยู่ไสก็อั้น
หมุนอะไรยาย
เนี่ยพี่จะนอนลงจ้ะนี่
เบิด หนีอั้นซุคนเลยเดี๋ยวนี้
อั้นหมดนั่นล่ะอยู่ไสก็ว่าบ่มี
อืม
เมื่อวานมื้อก่อนหมู่จากร้อยเอ็ดนั่นล่ะมาหาขี่รถตู้มา
จ้า อืม ว่าจั่งใดล่ะแม่
เขามาจากร้อยเอ็ดเขามาตามเขามาเล่นนำจั่งซี้ดอกเขาว่ามึงคือดังคักแท้เฮ้ยว่าซั้น
เออ
อืม
กูอยากรู้ว่ามึงอยู่จั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดกินจั่งใดกูมานำเบิ่งมึงซื่อซื่อดอกพะนะ
เออ เออ
อืม
กูว่ามึงตายแล้วพะนะเขาว่าให้ข้อย กูบ่ตายหรอกอีเพี้ยนนั่นดอกว่า
ได้ยัง
ว่าสิว่าติ
แม่น
บัดสิว่า